สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสันติจัดให้ชาแนลนะครับ
Okay.
วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปแวะชมรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนานะครับ SS 200นะครับที่อู่อนันต์การช่างนะครับ พอดีผมกำลังจะเดินทางผ่านไปพอดีนะครับก็เลยอยากจะ แวะชมนะครับอู่อนันต์การช่างนะครับ ซึ่งเป็นอู่ ต่อรถอีแตนนะครับรถอีแตน6ล้อดัมอะไรพวกนี้นะครับ
Okay.
ทางอู่เขาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ รถเกี่ยวศักดิ์พัฒนานะครับ ไปชมกันนะครับว่า SS 200เนี่ยครับมันจะเล็กจะใหญ่ขนาดไหนนะครับตัวจริงของเขานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บภาพ ไปให้ชมกันนะครับ
Okay.
อู่อนันต์การช่างเขาอยู่ที่อำเภอจัตุรัส จังหวัด ชัยภูมินะครับ ทางที่ผมผ่านมาก็คือภูเขียวแล้วก็แก่งค้อนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศสองข้างทางนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น มีไร่อ้อยแล้วก็ ภูเขา แล้วก็ไร่อ้อยนะครับ สวยงามมาก โอเคครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่อู่อนันต์การช่างกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ผมมาถึงอู่อนันต์การช่างแล้วนะครับตอนนี้ รถเกี่ยวศักดิ์พัฒนา SS 200ไม่แน่ใจว่าพี่เล็กอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับเดี๋ยว พอดีผ่านมาสวัสดีพี่ <laughs> อันนี้พี่อนันต์เนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่อนันต์สวัสดีครับผม <laughs> พอดีผ่านมาครับก็เลยอยากเบิ่งไอ้
อยากไปชมเกี่ยว
SS 200ครับผมพอดีเอส YouTube ไอ้ไปให้สมาชิก
ครับช มได้
FC เบิ่งครับ <laughs> ครับ
ครับชมได้ครับ
พี่เล็กอยู่ตรงไหนครับนี่
คือเลยยางไป
อ๋อว่าเป็นยังครับเดี๋ยวผม <laughs> รายละเอียดผมไม่รู้หรอกว่า ปั๊มแบบใดยังไงเนาะแต่ว่า จะเก็บภาพ
ตัวนี้เป็นผมไม่ปี2022ครับ
อ๋อ
เพิ่มถังกุ้ม
เพิ่มถังอุ้ม
เป็นตันหัก
อ๋อถังอุ้มเป็นตันหาครับ
ก็ปรับระดับ
โอ้
และเครื่องคุณครับเครื่องคันนี้
เครื่อง อ๋อ
ตัวก้อนน่าจะเป็นเครื่อง 135ฮีโน่
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นเครื่อง180อิซุ
แท็กก็บ่ใหญ่เนาะแท็กก็พอดีพอดีเลย อุ้มตันหา SS 200เนาะราคามันประมาณไหนครับ
ตัวนี้1,570,000ครับ
1,570,000
พอเครื่องรุ่นนี้นะ
ครับ
ถ้าเครื่อง KO ก็1,520,000
อ๋อ 1,520,000จะราคาต่ำลงมา
ถูกกว่าครับ
อันนี้พวก ปั๊มพวกนี้มันจะเป็นของใหม่หมด
เป็นไม้หมดครับ
อ๋อ อันนี้ก็ ขายอะไรพร้อมเนาะ <laughs> ครับ
ตัวนี้จะเป็นอะไร
พอดีอยากแวะโดนละ <laughs> เห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ใน ไอ้ Facebook <laughs> ก็เลยพอดีจะผ่านไป
ไปไหนครับ
กรุงเทพก็เลย มาแวะเบิง <laughs> ก็เลย
เพิ่งมาเมื่อวานนี่ครับคันนี้
อ๋อเขาเฮ็ดได้งามเนาะเขาเฮ็ดได้แบบได้ลงตัวมากเลยเนาะ เฮ็ดแบบ น่าใส่อ่ะ <laughs> 1,500,000เดี๋ยวผมขอ เก็บภาพโดยรวม <laughs> นี่ครับนี่ครับ เยี่ยมชมชัยภูมิศูนย์อะไร ซ่อมบำรุงรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนาครับก็มาได้ครับที่อู่อนันต์การช่าง นี่ผมให้ดูครับ นี่คือโดยหลักโดยรวมของอู่นี้ก็ เขาจะทำ ประกอบรถอีแตนดำเนาะ นี่ อย่างสวยอย่างเทพเลยนู่นข้างในอู่ ไปเราไปดูศักดิ์พัฒนานะครับ นี่หน้าเกี่ยว โอ้โหออเกอร์เป็นแบบสแตนเลสด้วยนะครับ ลูกดาวนี่ ขึ้นรูปสวยมากครับ แข็งแรง เนี่ยผมชอบนะครับมีกาดเลยกาด ป้องกัน ความปลอดภัย โอ้ ดูสวยดูงามครับเดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบ เดี๋ยวผมยืนให้ดูเนี่ย คัน ไม่ใหญ่มากครับ เนี่ยน่าใช้มากคันไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวนี้ ดูนี่ครับ ฝาครอบนะครับเนี่ยเขาให้มาแบบ ให้มารอบคันเลย มันไม่เหมือนรถเกี่ยวครับมันเหมือนหุ่นยนต์ <laughs> มันเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์เนาะโอ้โห มอเตอร์ส่งข้าว ผมจะให้ดูมุมกว้างๆนะ อันนี้ก็เบอร์โทรของศักดิ์พัฒนานะครับ ปั๊มก็จะเป็นของใหม่หมดนะครับ ให้ดูโดยรอบเลย นี่ เครื่องยนต์ใหม่ ตรงนี้มันจะย้อนแสง สวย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 ครับสวยสวยน่าใช้ครับเดี๋ยวให้ดู ตรง หน้ารถนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบรถเกี่ยวเนาะ ก็ลองมาแวะดูครับที่ อำเภอจตุรัสครับอู่อนันต์การช่างครับเป็นตัวแทนจำหน่ายของศักดิ์พัฒนานะครับ พอดีผมก็จะต้องรีบเดินทางต่อไปที่สมุทรปราการเนาะก็เลยเอาภาพ เก็บภาพกันได้แค่นี้นะครับฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับกับช่องสันติจัดให้เก็บภาพวิดีโอของ ศักดิ์พัฒนามาให้ชมกันนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ